ตอนนี้วัตถุดิบของเราก็เดินทางมาฮอดแล้วครับ วัตถุดิบ เรามาถึงแล้ว วัตถุดิบงานขั่วหนู ดูครับ เบิ่งหนูแล้วครับ หนูว่ามาไปตลาดมา เห็นมันหลายก็เลยจับมา
เมนูเด็ดนะครับวันนี้
ขั่วหนู เอาเลย
เสี้ยนเนี่ย
ไม่เสี้ยนไม่อ่อยไฟนี่นะ บ่ค่อยมี ไม่ใช่แบบนี้ไปตัดตอนแล้วบาดนี้ ขั่วตอนยังบ่อยบาดนี้ ไหนเชฟผู้หนึ่งคือ ไม่เห็ดหนูเลยไหม เครื่องไม่ถึงเนี่ย เสียของเลยเด้ ตำเครื่องปรุงหน่อยมาเฮ็ดแบบ มีเชฟ เชฟ
เผ็ดครับ
ผัดเผ็ด มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง
แกงอ่อม
แกงอ่อม
ข้าวนะ จะข้าวนอนนะ หากินขวด
เดี๋ยวน้ำเก็บมา ไอ้เจียวว่าเดี๋ยวปรุงไม่อร่อย จวด ใหม่แล้ว
น้ำปลาก็บ่ นี่น้ำปลาเฮ็ดจากไหน
ก็ไม่ไหนก็เข้าถึงเลย โอ้ เบาๆ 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 มันบ่แซ่บมากนี่งานเข้าเลย เสียของเลย พริกแกง เพิ่มสีสัน พริกแกงมันต้องเป็นสีสันครับ ป๊าด สีมันไหนเนี่ย ตั้งใจขนาดนี้เนาะ หมูอะไรเลย พี่งัดประตูไว้ด้วย แล้วเหรอมันน่ะ
มันเหลือ ต้องกิน
อย่าว่า ว่าไปแล้วเนี่ย
ก็พัดเชือกในเรา เชือกกระทะเลย ก็ขึ้นพัดไปนะครับด้วย เอาท่า
เออ อีกทีนะครับ เริ่มเข้าที่ ปรุงแล้ว ปรุงเรียบร้อยแล้ว มาแล้ว ทีเด็ดของเรา บึ๊บ เอา ขั้นตอนนี้ครับ ก็จะเสร็จแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ผัดเผ็ดหนูนา หนูนาผัดเผ็ด อ้อมยาพี่เวท
ว้า
เรื่องนี้ถึงได้ แล้ว ยั่วหนูของเรา เมนูแรก
ผัดเผ็ดนะครับ
เออ ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหนู อ๋อ เอาละครับ เมนูที่สอง ใส่ผักลงไป โอ้
ขมอยู่แล้ว
โอ้ พกไว้ดีสิ
Wow.
อยู่ที่นี้ตาย อุ้ย ตายหรอก ว่าอีแม่ก่อน โอ้ วาสนาเนาะ วาสนาได้กินขาหน้าแล้ว ขาตุ้ยบ่ได้กิน บ่ได้กินขาตุ้ย